โอเคครับ ตอนนี้เราก็ถึงที่นาแล้วนะครับ เราก็จะมาเอาไม้ไผ่ไป ไปทำสวนที่โรงเรียนนะครับ อันนี้เพื่อนเพื่อนผมที่นัดไว้ครับ
สวัสดีครับผมปักครับ
โอเคครับ ตอนนี้ก็ เก้าโมงแล้วครับ เลยเวลานัดเพื่อนไว้แล้วครับ แล้วเดี๋ยวเรารีบไปเอาแล้วก็ไปทำกันเลยครับ ไป ปัก ทำอะไรอยู่
ตัดไม้ครับ
แล้วจะเอากี่ท่อน
สักสองสามท่อนพี่
<laughs> โอเคครับ แล้วเราก็จะ ดูมันตัดไม้เรื่อยๆครับ ก็แค่นี้แหละ ไม่มีอะไรครับ ได้แล้วครับหนึ่งต้น ต้นนี้ก็จะได้ประมาณ กี่ต้น กี่ท่อนปัก
ประมาณสองครับ
เราก็จะเอาประมาณ หกนะครับ <laughs>
ครับถึงโรงเรียนแล้วนะครับ
ตอนนี้อยู่กับใคร
ตอนนี้อยู่กับเพื่อนที่นัดไว้ครับ
ใครบ้าง นี่ใครครับ
เจครับ แล้วก็โอเว่นครับ
นี่ครับโอเว่น มีเพื่อนห้องอื่นด้วยครับ
ตอนนี้เรากำลังทำคานถั่วฝักยาวนะครับ ตอนนี้ทำกันแค่สามคนนะครับผม
เพื่อนเพื่อนมีอีกไหม
ไม่มีครับ <laughs> มีครับ
<laughs>
แต่มัน เออ
ยังไม่มา
ไม่ทำเหี้ยเลย
<laughs> งานห้องนะครับ ไม่ใช่งานกลุ่ม
งานห้องนะครับงานห้องนะครับเนี่ย
<laughs> นี่คืองานห้องนะครับ นี่คือคนที่เก็บกดที่สุด
การงานนะครับ
<laughs> การงานการใจ
หน่วยกิตศูนย์จุดห้านะครับ
<laughs> ใจเย็นนะไม่เกี่ยว
ดูครับดูครับนี่นี่คือคานของเรานะครับ
อุ้ยเหี้ยกับ
ตอนนี้ก็สูงสูงประมาณ น่าจะประมาณเมตร เออหนึ่งจุดสามหนึ่งหนึ่งหนึ่งจุดสามเมตร จุดห้า ตอนนี้เราก็จะทำคานนะครับผมก็มีประมาณหกคานนะครับ ก็คานทำจากไม้ไผ่นะครับ พอทำเสร็จแล้วนะแล้วเอาตะข่ายมาล้อมอะครับเห็นภาพไหมครับดูครับเอาทำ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 ภาพดูนะตัดต่อนะตัดต่อคลิปนะ
โอเค
ตะข่ายเป็นตะข่ายสีฟ้านะครับผม เออเหมือนนั้นนะเห็นตะข่ายครับสีฟ้าเห็นไหมเออเหมือนแบบนั้นแหละ
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนั้นเราเราจะทำเป็นตะข่ายถั่ว
ตะข่ายตัว
ตะข่ายคนละอันเลย
มันเป็นยังไงครับผมก็ไม่รู้ว่าผมไม่เคยเห็น
ตะข่ายสีเขียว
ตะข่ายสีเขียวอ๋อโอเคครับผม ดูครับมามาครับมามาตามมาตามมา ตอนนี้นะครับ นายปักก็กำลังขุดอยู่นะครับ ก็กำลังเอาไม้ลงนะครับ
นี่ครับ
อีกสามหลุมครับ
<laughs> เนี่ยๆไปครับ
เดี๋ยวมาฝั่งนี้นะครับ ตอนนี้นายปักมีความมุ่งมั่น <laughs> มุ่งมั่นในการขุดนะครับ
อ๋อยังมันเนี่ยเดียว เพราะเพราะยูนคือแบบ
อืมบนเคยนั่นเลย
ครับ เรามาดูต้นถั่วฝักยาวของเรานะครับ โอ้โหดูดิโตมากเลยครับทุกคนมันโตมากเลยนะมันสูงมากเร็วดิ น่าสูงประมาณ อ่าสิบห้าเซนนะครับผม
ห้าเป็นนะครับ
แต่มันจะโตประมาณประมาณนี้ครับโตประมาณนี้ผมว่านี่ต้องโตประมาณ
ไม่ มันเป็นเถาวัลย์มันเป็นแบบเถาวัลย์
อ๋อเถาวัลย์
มันจะขึ้น มันก็จะขึ้นตามมันนั้นเออ
อย่างนี้ครับนี่มันจะปุ๊บปุ๊บมาครับมันก็ไต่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 เกี่ยวเกี่ยวปุ๊บแบบนี้ครับโอ้โหแบบ โคตรเจ๋งเลยครับ
พอยังพอยัง